สวัสดีค่ะน้องๆ หลายๆคนนะคะ เรียกร้องอยากจะฟังเรื่องผีจากพี่ปุ๊กอีกแล้ว พี่ปุ๊กก็ที่มาช้าเพราะว่านั่งหา map เนี่ยแหละ มันไม่มี map ที่เล่าเรื่องได้น่ากลัว แล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาในการ สร้าง map เองด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็พี่ปุ๊กก็มานั่งเจอ map map หนึ่งนะคะ ชื่อเรื่อง <laughs> ชื่อ map ชื่อ Scary Story Relaunched นะคะ by Proven Data โอเค ใน map นี้นะคะพี่ปุ๊กเช็คคร่าวๆแล้วเรื่องมันค่อนข้างสั้นๆนะคะ สั้นแบบสั้นมากจริงๆ รู้สึกว่าเรื่องนึงมีอยู่ประมาณสี่ห้องนะคะ เอาละพี่ปุ๊กก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเล่าสักสี่เรื่องละกันเนาะ ซึ่งสี่เรื่องที่เราจะเล่าก็คือจะมีเรื่องเอเลี่ยนนะคะ เรื่องเฟรดดี้ เฟรดดี้ แล้วก็เรื่องผีตัวตลกนะคะ แล้วก็เรื่อง สเลนเดอร์แมน โอเค เอ๊ะวันนี้จะเล่ายากนิดนึง เนื่องจากมีเพื่อนเดินตาม เดี๋ยวเราต้องสลัดเพื่อนออกก่อน ไม่งั้นจะเล่าไม่ได้ <laughs> ขอโทษนะนายที่เราทิ้งนายอะเราต้องการเล่าเรื่องให้น้องๆฟังจริงๆ เราก็เลยต้องสลัดนายทิ้ง วิธีการสลัดทิ้งก็คือเราจะต้องมาสร้างเซิร์ฟเวอร์เอง บาง map ก็จะมีสามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์เองนะคะ บาง map ก็สร้างเองไม่ได้ โอเค เอาละเข้าห้องนี้ดีกว่า ห้องเอเลี่ยนนะคะ เรื่องแรกชื่อว่าเอเลี่ยนนะมันพี่ปุ๊กตั้งชื่อเอง มันไม่มีบอกหรอก เออ แต่พี่ปุ๊กแปลว่าเอเลี่ยน เพราะว่าเรื่องนี้หน้าจอตรงเนี้ย เออ กระจกตรงนี้มันเป็นรูปเอเลี่ยนนะ กรอบรูปตรงเนี้ย โอเค เข้าไปดูกันนะคะ โอ้ยดูประตูดิ เอ๊ะตัวพี่ปุ๊กทำไมมันใหญ่อย่างนี้วะเนี่ย โอ้ยทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ ดูสูงเท่าประตูเลย โอเค เราไปดูกันเรื่องเอเลี่ยนจะเป็นยังไง ไปดูกัน เรื่องราวเรื่องนี้เกี่ยวกับตำรวจคนหนึ่ง เขากำลังตระเวนตรวจความเรียบร้อยของเมือง เพราะว่าเมืองของเขามีโจรขโมยเยอะมาก ในขณะที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ เขาก็เงยหน้ามองขึ้นฟ้าไป เอ๊ะ นั่นมันอะไรน่ะ และสิ่งที่เขาเห็น นั่นก็คือ ยู เอฟ โอ อยู่บนท้องฟ้า เฮ้อ นั่นมัน ยู เอฟ โอ จริงๆแล้วเนี่ย เกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่น่าเชื่อว่ามันมีจริง โอ้ ดูท่าทางมันกำลังจะล่อนมาทางนี้ซะด้วย หรือว่ามันกำลังจะล่อนมาหาเรา และสิ่งที่ตำรวจคิด มันก็เกิดขึ้นจริง เพราะว่า ยู เอฟ โอ ลำนั้นกำลังล่อนลงมาที่ตำรวจ ตูม แล้ว ยู เอฟ โอ ก็ตกลงมาที่หน้ารถตำรวจพอดี เฮ้ย นี่มัน ยู เอฟ โอ ของจริงแล้วเนี่ย โห เกิดมาไม่เคยเห็นเลย มันมาตกอยู่ข้างหน้ารถเราด้วย แล้วข้างในนี้มันจะมีมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า เป็นพวกเอเลี่ยนใช่ไหม ขณะที่ตำรวจกำลังตกกระจายกับ ยู เอฟ โอ ที่ตกมาข้างหน้าเขา จู่ๆ ก็มีอะไรบางอย่าง ขยับเคลื่อนไหวโผล่มา มนุษย์ต่างดาวโผล่ขึ้นมาจาก ยู เอฟ โอ
สวัสดีชาวโลก
ฉันมาอย่างสันตินะ หยุดเดี๋ยวนี้ ยกมือขึ้น
พวกเรามาอย่างสันติ พวกเราไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร
ฉันบอกให้ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ เจ้าเอเลี่ยน ถ้าไม่ยกมือขึ้น ฉันจะยิงนะ
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันมาอย่างสันติ
ยัง ยังไม่ยกมือขึ้นอีก ถ้าไม่ยกมือขึ้น ฉันจะยิง นับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสามปัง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 เอ๊ะเจ้าพวกมนุษย์บ้าฉันบอกว่าฉันมาอย่างสันติไงลิจะมายิงข้าเหรอพวกเจ้าไม่รู้หรอกว่าเผ่าพันธุ์ของข้าน่ะเร็วกว่าเจ้าขนาดไหนขนาดหยิบปืนข้ายังหยิบได้เร็วกว่าพวกเจ้าอีกมนุษย์ต่างดาวได้หยิบปืนมายิงตำรวจและปืนของมนุษย์ต่างดาวนั้นพอยิงตำรวจปุ๊บก็ทำให้ร่างของตำรวจกลายเป็นน้ำเหลวๆกองอยู่กับพื้นเลยดังนั้นน้องๆถ้าเจอมนุษย์ต่างดาวอย่าเพิ่งไปชักปืนใส่นะเผื่อมันจะยิงสวนกลับมาแล้วเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวก็จบเพียงเท่านี้ค่ะเป็นไงเรื่องโคตรสั้นนี่พี่ปุ๊กเล่ายาวมากเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคเอาล่ะต่อไปเราไปเรื่องที่สองกันนะคะชื่อเรื่องว่าเฟรดดี้ค่ะผู้ชายสองคนนี้เขามาจัดงานปาร์ตี้กันที่ร้านแห่งหนึ่งซึ่งร้านอาหารแห่งนี้มีหุ่นยนต์ตั้งโชว์อยู่และหุ่นยนต์ที่ว่าก็คือหุ่นยนต์ Five Nights at Freddy นั่นเองหุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อว่าเฟรดดี้เป็นหุ่นยนต์หมีหุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อฟ็อกซี่เป็นเจ้าสุนัขจิ้งจอกโจรสลัดหุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อชิก้าเป็นหุ่นยนต์ไก่แต่ว่าพี่ปุ๊กดูแล้วมันเหมือนเป็ดมากกว่านะและสุดท้ายนี่ก็คือหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าบอนนี่เป็นเจ้ากระต่ายสีม่วงว้าวมันเท่ไปเลยใช่ไหมล่ะมันก็เท่อยู่หรอกแต่ว่าดูเหมือนพวกนี้มันมีชีวิตเลยจะบ้าเหรอมันจะมีชีวิตได้ยังไงเออฉันก็พูดไปงั้นๆแหละแต่ถ้าว่าถ้าหุ่นพวกนี้มันมีชีวิตนายคิดว่ามันกำลังคิดอะไรอยู่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันในขณะที่สองคนนี้กำลังคุยกันอยู่ภายในเสี้ยวพริบตาเด็กผู้ชายคนนี้ได้หันไปทางอื่นพอเขาหันกลับมาเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเพื่อนเพื่อนหายไปไหนแล้วเฮ้ยทำไมฉันอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยฮะไม่น่าเชื่อเฟรดดี้เฟรดดี้ก็หายไปเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนฉันเนี่ยงานปาร์ตี้ยังไม่ได้เริ่มเลยเพื่อนหายซะแล้วไม่ได้การแล้วฉันจะต้องออกไปจากที่นี่อ๋อเปิดประตูไม่ได้ทำยังไงดีเปิดประตูไม่ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยขณะที่เด็กชายคนนี้กำลังพยายามเปิดประตูอยู่เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างเหมือนหุ่นยนต์กำลังขยับและเดินมาทางเขาสิบนาทีต่อมาไม่มีใครรู้ว่าเด็กสองคนนั้นหายไปไหนแต่ตุ๊กตาก็กลับมาอยู่ดังที่เดิมเฟรดดี้ก็กลับมายืนที่เดิมสักพักตำรวจที่เดินอยู่แถวๆหน้าร้านก็เดินเข้ามาอ้าวเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเหมือนมีคนร้องให้ช่วยด้วยนึกว่ามีงานปาร์ตี้ที่นี้ซะอีกไม่เห็นมีใครอยู่ในนี้เลยหรือว่าเราจะหูฝาดไปแล้วตำรวจเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตำรวจก็ได้จากไปเด็กชายสองคน ก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยจบแล้วค่ะเรื่องราวของเฟรดดี้ก็จบไปแล้วนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องตัวตลกว้าน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยดูจากรูปโคตรน่ากลัวเลยโอเคเราเข้าไปดูกันว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเป็นเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังดูทีวีอยู่โอ้ทีวีช่องนี้สนุกสนุกดูอะไรเนี่ย เด็กผู้ชายกำลังดูรายการ Roblox อยู่ ในขณะที่เขาดูทีวีนั้น เงาสะท้อนของทีวีทำให้เขาได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ข้างหลังเขา นั่นก็คือเขาเห็นตัวตลกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังเขาฮะมีตัวตลกอยู่ข้างหลังฉัน ฉันมองเห็นเพราะฉันเห็นเงาสะท้อนจากในทีวี ตัวตลกดูท่าทางไม่ตลกเลย ดูท่าทางน่ากลัวจัง แย่แล้ว มันเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ฉันตัวแข็งขยับไม่ได้ ทำยังไงดี ตัวตลกถือมีดอยู่ในมือซะด้วย
หวัดดีเจ้าหนูน้อย
เออหวัดหวัดดีหวัดดีครับ ต้องการอะไร ต้องการอะไรเหรอ
ฉันแค่อยากฆ่าคนก็แค่นั้นเอง
ไม่นะ ไม่ อย่า อย่าทำผม หลังจากนั้นสิบนาที สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กผู้ชายคนนี้ก็ได้ตายไปแล้ว ก็ตัวตลกก็หายไป พี่ปุ๊กคิดว่าน่าจะโดนแทงนั่นแหละ แต่ว่าไม่เห็นเลยว่าโดนแทงที่ตรงไหน ดูเหมือนเขาจะตาบอด หรือว่าโดนแทงที่ตาเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้ได้ เพราะว่าเรื่องมันมีอยู่แค่นี้แหละ จบแล้ว พี่ปุ๊กบอกแล้วนะ ว่ามันเป็นเรื่องสั้นๆ เอาล่ะ ต่อไปเรามาที่เรื่องสุดท้ายของวันนี้นะคะ ชื่อว่า Slender Slender Man นั่นเอง โอเค เราเข้าไปดูกันว่าเนื้อเรื่องของ Slender Man จะเป็นยังไง เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้ชายสองคนเขาอยู่ในป่า นี่นาย นายเชื่อเรื่อง Slender Man ไหม Slender Man เหรอ Slender Man ไม่มีจริงหรอก ถ้า Slender Man มีจริง วันนี้ฉันจะถ่ายรูป Slender Man แต่นายไม่กลัวเหรอ ถ้าเกิดใครเจอ Slender Man คนนั้นก็จะตายนะ นายคงถ่ายรูปไม่ทันหรอกบ้าบอน่ะ ฉันจะแอบถ่ายโดยไม่ให้ Slender Man รู้ตัว แล้วก็จะรีบกลับ แต่ฉันว่ามันไม่น่ามีจริงหรอก มันเป็นแค่เรื่องเล่า นายคิดอย่างนั้นจริงๆหรอ จริงสิ แต่ว่าฉันว่ามันน่าจะมีจริงนะ ถ้าไม่มีจริง คนอื่นเขาจะพูดได้ยังไงล่ะ แต่วันนี้พวกเราก็นัดกันมาพิสูจน์ไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เราอยู่ในป่าแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า Slender Man มีจริงหรือเปล่า สักพักทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เฮ้ย นายได้ยินเสียงอะไรไหม หรือว่าจะเป็น Slender Man โอ้ ไม่นะ ฉันกลัว ถ้าพวกเราเห็น Slender Man จริงๆ เราต้องวิ่งหนีให้เร็วๆนะ เราไปดูกันเถอะว่านั่นคือ Slender Man หรือเปล่า ฉันไม่อยากไปเลย ไปเหอะ อย่าป๊อด โอเค โอเค นายนำไปก่อนเลยนะ โอเค ฉันจะเดินนำไปก่อน แล้วนายเดินตามมาละกัน ได้ได้ นี่นาย อย่าเดินไปเร็วสิ ฉันตามไม่ทัน นาย อย่าเดินเร็ว อ้าว หายไปไหนแล้ว ทำไมเดินเร็วอย่างนี้เนี่ย เมื่อกี้เดินนำหน้าเราซะเร็วเชียว เราเดินตามไม่ทัน ตอนนี้เพื่อนเราไม่รู้อยู่ไหนแล้ว สิ่งที่เด็กผู้ชายคนนี้เขาไม่เห็น นั่นก็คือ ข้างหลังต้นไม้ มีศพของเพื่อนที่เดินนำหน้า ตายไปแล้ว แล้วสักพัก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เด็กผู้ชายคนนี้ก็ได้ตายตาม เหมือนเขาเจออะไรบางอย่าง แล้วทั้งสองคนนี้ก็กลายเป็นศพนอนกันอยู่ในป่าทั้งสองคน จบค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 เรื่องนี้ไหนอะ Slender Man สรุปเรื่องนี้นะคะ คือเรื่อง Slender Man ที่ไม่มี Slender Man <laughs> แล้วสองคนนี้ตายเพราะ สเลนเดอร์แมน จริงๆใช่ไหม ก็คงจริงอะแหละ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันคือ สเลนเดอร์แมน <laughs> เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ เรื่อง สเลนเดอร์แมน ที่ไม่มี สเลนเดอร์แมน เป็นยังไง พี่ปุ๊กบอกแล้วนะคะ ว่า map นี้เขาทำเป็น map สั้นๆนะคะ วันนี้พี่ปุ๊กก็เลยมาเล่าให้ฟัง สี่ เรื่องนะคะ ยังเหลืออีก สี่ เรื่องเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เล่าคลิปหน้าละกัน โอ้ เรื่องนี้มีกระจกด้วย ว้า กระจกแล้วนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ นี่น่าจะเป็นซอมบี้นะคะ และอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับกระดานเกมเนาะ เหมือนเป็นเกมผีถ้วยแก้วอะไรประมาณนี้ เอาไว้พี่ปุ๊กจะเล่าไว้คลิปหน้าแล้วกันนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่มาชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย